ระวังลื่นเด้อ ลื่นลื่นมากเลย โอ้ ต้องใส่รองเท้ามีดอกยาง อุ้ยตกใจหมดเลย ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ก็ดูไม่แล้งนะ แค่ว่ามันไม่ไม่แฉะอย่างนี้
ถ่ายปลา เออให้ข้อมูลถ่ายช้าถ้าถ่ายมืดมากก็ไม่ได้
มีเห็ดไหมนี่ อุ้ย ระวังระวัง ยุง ตอนนี้มาถึงจุด ไม่ต้องถ่ายเอาหนูหรอกหนูใส่เสื้อผ้าไม่อันนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปทางนี้เฮ้ยลืมเอาขวดมาตักน้ำ
ไม่เป็นไรนะ